สวัสดีครับผมเป้รถตู้มือสองนะครับเดี๋ยวนี้เป้พาดูนะครับมีรถตู้นะครับเกียร์กระปุกเกียร์ออโต้นะครับมีประมาณ40คันนะครับแล้วก็รถตู้ตอนนี้เหลือแค่3คันที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับยังไม่เหลือแค่3คันเท่านั้นนะครับรีบเลยนะครับใครจะหารถตู้ใช้งานสักคันนะครับจากหน่วยงานด้วยนะครับแบบนี้นะครับ รีบไปต่อหาเป้นะครับซื้อสดก็ขายเหมือนกันนะครับจะเอาไปวิ่งงานได้หมดเลยนะครับไปดูกันว่ามีรถตู้คันไหนบ้างที่ยังไม่ติดจองนะครับไปดูกันเลย มาครับพามาแล้วนะครับนี่โซนนี้เป็นโซนรถตู้ของบริษัทเพชรยนต์นะครับเป้นะครับเป็นฝ่ายขายเนาะแล้วก็รถทุกคันที่ขายตรงนี้นะครับล้างสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานนะครับให้ละเอียดแล้วนะครับบอกเลยว่ารถสภาพเดิมนะครับสภาพพร้อมขายนะครับรถทุกคันเนี่ยมี warranty ให้ทุกคันเลยนะครับสภาพนะครับเดิมๆมาตรฐานเกรด A นะครับและก็มีการันตีจากทางร้านให้ด้วยนะครับรถที่มาที่ไปนะครับผมบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะครับมาจากนะครับรถหน่วยงานทั้งนั้นทั้งหมดเลยนะครับสพทนะครับเข้ามาประมาณ10คันนะครับเกียร์ออโต้เข้ามา10คันเหลืออยู่3คันนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับเดี๋ยวเป้พาดูนะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับเริ่มจากนะครับเอาเกียร์กระปุกก่อนนะเกียร์กระปุกนะครับผมมีเนาะก็ถ้าเป็นออกแวนด้วยก็มีรถตู้ H1 Hyundai นะครับคันสีดำคันนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 869,000 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับ H1 เนาะปี18นะครับไมล์180,000คันนี้ก็ถ้าใครชอบนะรถเป็นรถบ้านนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็มีที่เข้ามาใหม่นะเป็นตัวหน้ายาวนะครับหน้ายาวนะครับตัว GL 2.8 คันนี้เลยนะครับ ได้หน้ายาวนะครับหน้ายาวสีบอลเงินตัดกับสีดำด้านนะครับเกียร์ manual นะได้เกียร์ manual นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวหน้ายาวเป็นตัวที่ออกแบบมาในเรื่องของลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ปีอะไรนะครับมาดูกันได้ปี19ไมล์แสนเดียวนะครับ 849,000 หลังคาเตี้ยนะครับ มาดูกันว่ามีข้างในเป็นยังไงนะครับ เบาะกี่แถวนะครับ เบาะกี่แถวมาดูกันนะครับเบาะ3แถวนะครับ เบาะ3แถวเป็นเบาะผ้า two-tone นะครับสภาพใหม่ไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับพื้นนะครับยังไม่ใส่พยางพระรองไม่มีให้นะแต่ถามว่าอย่าเป้แถมให้ได้ไหมอย่าเป้แถมให้ได้นะครับ เป็นหลังคาเตี้ยนะครับใครหารถตู้นะครับใช้งานอยู่นะนี่เลยนะครับเกียร์ manual มีจอให้ครบแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ 849,000 นะครับผมมีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับรถตู้นะ คราวนี้นะครับมาดูกันอีกคันหนึ่งเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual นะครับปี17นะครับตัวนี้ได้โฉมไม่ได้ change นะครับเอาไปวิ่งงานได้เลยป้ายฟ้านะครับไม่ใช่รถสาธารณะนะครับประโยชน์ป้ายฟ้ารถเป็นป้ายฟ้านะครับจดป้ายเหลืองได้ไหมมันก็ได้แหละครับ แต่ต้องมีเครดิตหน่อยนะเครดิตต้องดีนะครับ แล้วต้องมีดาวรถตู้นะครับผมบอกเลยต้องมีดาวหน่อยนะครับ ถ้าปี17แบบนี้ราคามันอาจจะไม่ได้นะต้องมีดาวสักหน่อยสักแสนขึ้นนะครับมีดาวแสนขึ้นพอคุยได้นะครับ หรือพนักงานบริษัทที่ประวัติดีเครดิตดีแล้วได้แบบ 50,000 60,000 ก็คุยกันได้นะครับรถตู้นะ คันนี้ได้ปี17นะครับไฟหน้า multi กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไมล์140,000 739,000ราคาถือว่าดีเลยนะครับราคาปรับลงมาจาก 769,000ลดมา 30,000นะครับ รถตู้คันนี้ราคาดีมากนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ500,000 กว่านะครับ เกียร์ manual FM AM มีให้กล้องหน้าหลังอย่าเป้แถมให้นะกล้องยังไม่มีแถมให้ภาษีพรบต่อให้ฟรีต่อให้ครบนะครับและดูนะครับเบาะสี่แถวนะครับ ได้เบาะสี่แถวแอร์อลาวรอบๆเลยนะครับสวยน่าใช้นะครับโครงสร้างรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเล่มให้ดูโอนได้ 100% นะครับ 739,000นะครับผ่อนประมาณงวดละประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีเกียร์ออโต้3คัน นะครับผมมีเกียร์ออโต้3คันนะครับที่เข้ามาใหม่นี่เลยเกียร์ออโต้นะครับจากสพฐนะมีแต่งนะครับคอนโซลเครื่องเสียงให้นะครับคันนี้เลย ทะเบียน6494นะครับ759,000ราคาดีเลยนะครับใครหารถตู้ใช้งานรีบๆเลยนะครับคันนี้นะครับ 759,000ถือว่าราคาได้ดีเลยนะครับราคาถูกด้วยนะ ปี 17.18 นะครับ เบาะแต่งมาแล้วนะครับเบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเห็นไหมครับเป็นเบาะหนังใหญ่ๆนะครับเบาะหนังหุ่นยนต์นะ เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับเป็นเบาะหนัง3แถวนะครับใครหาอยู่ก็ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับเบาะหนังเดิมๆนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยคอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้มีการแต่งมาเรียบร้อยนะครับแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์ด้านบนนะครับใช้ได้ปกติเลยสภาพสวยเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับ ได้เกียร์ออโต้เลยนะครับ 759,000นะครับรถปี17ไมล์180,000หน่วยงานนะครับรถจากหน่วยงานโครงสร้างรับประกัน warranty ให้หมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ มี3คันนะมีไมล์100,000นะครับ แล้วก็มีไมล์100,000นะ100,000ปี19นะครับ ปี19ราคาก็ 849,000นะครับ 849,000เกียร์โต้นะครับมีอยู่2คัน สนใจติดต่อได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับรถตู้มาตรฐานเกรด A นะครับ หรือถ้าชอบเป็นตัวเกียร์ manual ก็มีอีกนะครับคันนี้ปี17เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์ 90,000นะครับไมล์หลักหมื่นผมก็มีให้นะครับนี่ไมล์หลักหมื่นนะครับมีให้เลือกเยอะเลย ไมล์หลักหมื่นก็มีให้นะครับคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะปี17นะครับเบาะสี่แถวเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสี่แถวนะครับ คันนี้ 779,000 ปี18นะครับคันนี้ก็ปรับขึ้นมาหน่อย ปี18ได้เบาะหนังนะ ได้เบาะหนังนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ 779,000 ปี 18 นะครับ ไมล์แสนเดียว ไมล์ 114,000 โล ดีเซลรถมือเดียวนะครับ เครื่อง 3.0 779,000 มีจอให้นะครับ มีจอให้ มีกล้องให้นะครับ ด้านในนะครับ ตกแต่งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ แต่งเครื่องเสียงมาให้เลยนะครับ มีจอให้พร้อมแบบนี้นะครับ กล้องหลังแถมให้ กล้องหน้าแถมให้ เบาะหนังสภาพดีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซื้อได้แน่นอนนะครับ ขอดูด้านท้ายหน่อยนะครับ นี่ด้านท้ายเดิมๆนะครับ มีกล้องหลังให้นะ commuter นะครับ เครื่อง 3.0 ราคาดีนะครับ ราคาดีเลย ผมมีไมล์หลักหมื่นเป็นเกียร์ manual ให้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่คันนี้ก็ไมล์90,000 759,000ไมล์90,000นะครับ ผมคัดรถสวยคัดคุณภาพให้นะครับ ทุกคันนะครับ มาตรฐานเกรด A ทุกคันนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ มีให้เลือกให้เยอะเลย นี่ก็เกียร์ manual นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าปี 17 ให้ดูเบาะผ้านิดนึงนะ มันนั่งได้เยอะนะครับ มันนั่งได้เยอะนะครับ ผมมีร้านแนะนำแต่ง VIP ก็มีให้นะครับ นี่เบาะเป็นเบาะผ้า 1 2 3 4 นะครับ 4 แถวสภาพเดิมสวยๆนะครับ หลังคาต่างๆ สภาพเดิมนะครับ แอร์ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟไม่มีขัดข้องใดๆนะครับ กว้างนั่งสบายน่าใช้นะครับ เกียร์ manual นะครับ แอร์ก็ปรับได้4ระดับความเย็นนะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกมีให้ครบ สวยน่าใช้จริง ๆนะครับ รถตู้นะครับ ผมมีบริการส่งรถสไลด์นะครับ ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ต้องห่วงครับ ผมส่งได้ทั้งหมดเลยนะครับ รถตู้มีให้เลือกเยอะ ภาษีพรบนะครับ เป้ต่อให้ฟรีนะ ภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับ คันนี้ 739,000ไมล์130,000นะครับ ปี 17 นะ ปี 17 นะครับ ดูด้านในนี่ครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสี่แถว เป็นสีเทาดำนะครับ เทากับดำอ่อนนี่สภาพเดิมๆนะครับ โครงสร้างรับประกันการันตีให้หมดเลย พื้นเดิมๆเห็นไหมครับ พื้นเดิม โครงสร้างต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ให้ดูทุกอย่างเลยเดิมๆนะครับ บอกเลยตรวจสอบที่มาที่ไปรถได้หมดเลยนะครับนี่สีภายนอกภายในก็เดิมเช่นกันนะครับ เดิมแท้สวยสมบูรณ์นะครับ เดิมแท้สวยสมบูรณ์นะคอนโซลตรงกลางนะมีการเรียกว่าแต่งนี่ครับ เหลือใส่ดอกเครื่องสูงเสียงนะนี่ครับ จอมีถอดออกไปนะครับ ติดตั้งจอได้ใส่ลำโพงได้นะครับ เอาดอกลำโพงมาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ แต่ง VIP ให้แล้วนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีแต่งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ จาก CDC นะครับ ร้านแต่งนะครับ เป้ก็บอกเลยว่า เป้พาไปแต่งได้นะครับ แนะนำร้านแต่งได้แบบนี้เลย รถตู้ใครสนใจนะครับเอาไปวิ่งงานใช้งานนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับรถตู้มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ปี 17 ปี 18 ปี 19 ปี 22 20 นะครับหน้าสั้นหน้ายาวผมมีให้เลือกเยอะนะครับอย่างคันนี้ไมล์ก็แสนเดียวนะครับ 739,000 นะครับปี 17 ด้วยถือว่าราคาดีเลยปี 17 หรือคันนี้เป็นปี 17 แต่ราคานะครับ 759,000 ไมล์ 80,000 ไมล์โคตรน้อยนะครับ ไมล์โคตรน้อยเลยนะครับหรือจะเป็นเวนจูรี่นะครับเวนจูรี่ก็มีให้นะครับ เวนจูรี่เชื้อเพลิงเบนซิน 2.7 ตัว G นะครับ 699,000 นะครับ ประตูเป็นไฟฟ้าหนึ่งข้างใช่ไหม หนึ่งข้างโอเคเข้าใจได้ เบาะหมุนได้นะครับเบาะตั้งปรับหมุนได้นะครับนี่เลยเวนจูรี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ที่นั่งรวมหน้าเป็น 9 นะครับเวนจูรี่เบาะหนัง VIP นะครับเกียร์ออโต้นะ สีขาวนะครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ มี JVC ก็เครื่องเสียง JVC นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสภาพสวยเลยนะครับถือว่าน่าใช้นะครับรถตู้เดิมๆโครงสร้างรับประกันการันตีให้แบบนี้นะครับ แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ สวยน่าใช้จริงๆโอเคเบาะด้านซ้ายประตูซ้ายเป็นไฟฟ้าประตูขวาเป็นเลื่อนมือนะครับเวนจูรี่ก็คือประตูมันสามารถจะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับและใครอยากได้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 หารถตู้สักคันติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยอยู่ที่กรุงเทพเสรีไทย 68 นะครับ เป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับคนนี้นะครับบอกเลยคนนี้นะครับจะพาดูรถสวยๆแบบนี้ทุกวันนะครับใครอยากดูรถคันไหนติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับวันนี้เป้ก็ฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักมาโทรมา add ไลน์มาได้เลยอยากเอารถตู้ไปใช้งานวิ่งงานหางานหาเงินนะครับติดต่อมาเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ